หอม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 มาก มีออยหรือเปล่าเคยไม่ดู นี่โต
Ja.
เฮ้ยทำไมมันหอมเหมือนมีมัชลูมอ่ะ หอมเหมือนมีคันตาเรนอ่ะ หอมหอมหอมมุดอ่ะ นะ อืม โอ้โห เห็ดกำลังจะเกิด เห็ดน้อย หรือว่ามันจะมีน้ำ โอ้ โหมิสเตอร์มีอยู่ water ไหลค่อยๆ จอกๆไอ้เหี้ย นู่น โตแค่พอดี รึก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 แค่นี้แหละ แค่นี้ก็ แค่นี้ก็สวยงาม โอ้ โห
Also a little bit uh, wind safe.
อืม นี่แหละสวยดีเมียว่าเธอหน่อย เรามา visit ตรงนี้แล้วนะ เรามาเยี่ยมเยียนตรงนี้แล้ว ชอบตรงนี้มาก สวยงาม แต่ตอนนี้น้ำแห้งมาก โอ้โห น้ำแห้ง ตอนที่เราเดินเข้ามาเราได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ ดังแอกแอกแอกอยู่ในป่าตรงนั้นน่ะ น่าจะเป็นเสียงสัตว์ป่านะ เพราะว่าใกล้ๆนี้ก็จะมีสนามซ้อมยิงปืนอะนะ ก็ไกลไหมก็หลายกิโลเมตรอะไปทางนู้นน่ะ ตรงทางเข้าอะ ไหน เฮ้ย ฟรุตเหรอ ชิมสิ <laughs> เก็บชิมสิ เอ่อ ราสเบอร์รี่วูด
Mm.
สุกแล้ว อือหือ เป็นไงเปรี้ยวดีไหม
Boah, ja.
โอ้โหจริงเหรอ
Oh.
นี่นะ ราสเบอร์รี่วูด นี่นะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูเนี่ย <laughs> ราสเบอร์รี่ป่า อือหือ เปรี้ยวๆขมๆ ต้องการพริกเกลือด่วน
Oh, sugar, yeah.
อ่า พริกกับเกลือ อืม อืม เราก็มาแล้ว มา <laughs> ทักทายเยี่ยมเยือน ตรงนี้อีกแล้ว หินที่มีน้ำไหล ช่วงฝนตกนะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงแบบ summer น้ำก็ไม่ค่อยไหล ฝนมันไม่ค่อยตกด้วยไง อืม เปรี้ยวๆขมๆ <laughs> กินได้ อืม ดูน้ำมีแมง แมงมุมน้ำเต็มเลย เดี๋ยวเอาให้ดู นี่เลย ดูดิ แมงมุมน้ำเต็มเลย น้ำมันเป็นแอ่งประมาณนี้นะ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นที่แบบ ที่แบบสัตว์ป่าเขามากินน้ำนะ เพราะว่าน้ำมันจะมีเป็นแอ่งแค่ตรงนี้เลยอะ ก็มีเยอะอยู่ตรงนี้ก็มี ตอนที่เรามาคือมีน้ำเยอะนะ แล้วมันก็ไหลอะ ไหลจ๊อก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 ตามนี้แหละ แต่ว่าตอนนี้เหมือนมันไม่มี เราเจอเห็ด เจอเห็ดกับน้องทากตัวสีดำๆ เฮ้ย เห็ดแครอท เฮ้ย เห็ดแครอท mister I find เห็ดแครอท but I find Mister Slug here too. เฮ้ย อันนี้ mushroom can eat but slug eat first แล้ว แถวๆนี้มันเปียกมันก็จะมีเห็ดขึ้นนะนะ แต่มันก็เปียกไม่เยอะเท่าไหร่นะ มันจะมีเห็ดไอ้ตรงนี้ขึ้นด้วย แต่ว่ามันยังไม่มา ป่ะ ทำอะไรกินกันเถอะ อุตส่าห์มาเยี่ยมเยือนก้อนหินก้อนนี้อ่ะ ก้อนหินก้อนนี้ก้อนใหญ่
Kalte Karte.
นุ่มไหม
No.
อ่าฮะ ขึ้นไปนั่งสิ <laughs> นี่ไง นะ นุ่ม นุ่ม นุ่มนะ นุ่มดีนะเนี่ย เหมือนกับ อาสนะสำหรับนั่งสมาธิได้นะ เสียงน้ำในนี้ไหม เฮ้ จ๊อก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 ใต้ต้นหินใหญ่ ก้อนหินลูกนี้ใหญ่มากนะ เอาเบลอเทอเลย เสียงน้ำไหล เราเดินมาดู นี่เสียงน้ำไหลจากตรงนี้ลงไป จอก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 แล้วก็มีรูรูอยู่ข้างในด้วย ฮัสเบิลอยู่อยากจะเข้าไปในรูนั่นไหม มีรูด้วยนะข้างในนั่นน่ะ
Uh, maybe.
โอ้โห นั่นไง
I go back.
ตรงนั้นก็มีรูเหมือนกัน
Maybe.
เราก็เดินสำรวจเล่นก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาทำอาหารกิน หรือว่าเราจะนั่งทำกินตรงนี้ดีวะมิสเตอร์ อันนี้ก็โอเค ตรงนั้นก็โอเค โอ้โห มีแต่ที่นั่งทำอาหารกินได้เลยนะเนี่ยนะ
A little bit protection from wind.
เออ
You can do it here too. Close.
ตรงนี้ก็มันเอียงไง น้ำไม่ค่อยมีแล้วน้ำแห้ง ก้อนหินก้อนนี้ที่เรามาถ่ายรูป ก้อนหินใหญ่มาก หลายก้อนมากเลย ก็สวยงามดีนะ ธรรมชาติเนาะ เราเองก็เป็นคนที่ชอบก้อนหินนะ ชอบหินสี ชอบก้อนหิน ชอบหินน่ะ เพราะว่าหินมันเป็นอะไรที่สวยงาม แต่ว่าหินก็นะ เหมือนจะแข็งนะ ถ้าถูกน้ำเซาะทุกวันเข้าก็ <laughs> ก็แตกได้เหมือนกันดูสิ อืม มีที่ตรงไหนน่าสนใจนั่งทำวิดีโอไหม
Hmm?
ตรงนี้ก็น่าสนใจนะ มันจอกจอกดีเหมือนกันนะเนี่ยนะ เออ วิวดีนะเนี่ยนะ ตรงนี้ เสียงดังกว่าตรงนั้นนี่ ตรงนั้นดังค่อยมากเลยอะ <laughs> เอาตรงนี้ได้ไหม
Where?
นี่แค่นั่งตรงไหนได้มั่งตรงเนี้ย เนี่ย วิวดีเหมือนกันนะ มีน้ำตก ที่นั่งมีเยอะแยะแต่ชอบตรงเนี้ยนะ <laughs> Have something stay something เยอะแยะแบบชอบตรงเนี้ยนะ
Huh? Yeah.
เออก็มันสวยดีดูสิมีน้ำไหล อย่างเงี้ย สามารถตั้งอะไรตรงนี้ก็ได้เห็นไหม นี่น้ำไหล
What is this?
บรุกบรุก <laughs> นี่ไงตรงนี้ can stand something
Ist also zwei.
หาที่นั่งนะ
Zwei.
ไอ้เหี้ยนั่งสบายมากตรงนี้
Luxury.
<laughs>
Hmm.
แทนแทนมีอะไรไหมอะไรไหมแทนแทนโอ้โหอะไรเนี่ย Luxury จ้ะ
So now fine.
แน่มีน้ำจิ้มฝรั่ง
Perfect.
ไม่น่าจะพูดนะอืมอืม
Hm. Romantic barbecue, ne?
<laughs>
Yeah.
อ่ะ so good for you แต่ตัวเนียนเมียอยู่ไหน You need only salt and pepper เหรอไม่เอา powder นี่เหรอ
Oh, of course.
พอหอมมอ
Powder, powder, powder.
นี่ก็ไม่ต้องใส่ซอสสตรอเบอ รี่ this one
No, so, no. Only pepper also. Oder
อืม สบายไหม with smoke อะ
Mm.
<laughs> เดี๋ยวเราจะฟาทอดมันฝรั่งกันนะ ทอดไปเรื่อยๆอะนะ ใจเย็นๆอ่าใส่น้ำมันลงไป ดับเหรอ ทำไมมันไม่มีโซนอะไรเลย
Because not start?
ไอสตาร์ทอยู่
Ah.
เราจะทอดมันฝรั่งให้ฝรั่งกินนะ <laughs> มันฝรั่งเราก็ต้มมาแล้วนะ โอ้โห แกะยังไงวะเนี่ยโซไม่มีประโยชน์เลยเนาะอันเนี้ยนะ แกะยากมากเลย
Ah. Do eat dog for ally.
<laughs>
Ah.
ดูอีดอกขออีดอก
In the wood, in the bush.
เออ ไอชอบไง
Ah.
แค่สวย sometime นะ โอ้แกะไม่ได้อะโมโหละ
Whoa. Rips it open, uh. Oh. ใหญ่ปะ
เอาใหญ่ๆนี่แหละ <laughs> ใหญ่อะนี่แหละ ใหญ่ละกูไฟไปเรื่อยๆมันกรอบใส่ผงปรุงรสเข้าไปแล้วก็ใส่ เอออะไรนะ เออพริกไทย เอาเหลืองๆเลยเหรอมิสเตอร์
Hmm?
เอาสีเหลืองๆเลยใช่ไหมกรอบๆเลยนะ
Dumb.
อ่ะโอ้โหดำเลยเหรอ
Uh, roasted, roasted, ne?
โอเคใจเย็นๆไปเรื่อย
Mm, wait on fire here. ใจเย็นๆ
ๆโอ้หอมมากเลยอ่ะ
Mm.
Mm.
เอา ส่วนมันฝรั่งเราก็ตัดให้มันเป็นชิ้นประมาณนี้นะ <laughs> มันใหญ่ไปไง มันจะกรอบช้า อือหือวันนี้กินปิ้งย่างในป่าแบบได้บรรยากาศมาก นั่งใกล้ก้อนหินนะ อืม นั่งใกล้ตรงนี้เลย นั่งในที่ที่แบบตะกี้นี้มันเป็นน้ำไหล ตอนนี้น้ำไม่ไหลแล้วก็สามารถนั่งได้นะ อันนี้ก็เป็นป่านะ นั่นก็เป็นมอสที่ตัว เอ่อ กวางมูสชอบมากิน หรือพวกกวาง พวกสัตว์ป่าเขาชอบมากินนะนะ ข้างหลังนั้นก็จะเป็นก้อนหินนะ ใหญ่ๆ ก็มีน้ำไหลอยู่นะ
A couple of months later, you cannot sit here anymore.
<laughs> Water come again นะ
Oh, the rain season starts, huh?
เดี๋ยวฝนมันก็จะตก ทีนี้น้ำก็จะมีเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีเห็ดขึ้นแบบเหมือนอันนี้เลย ตึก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 ขึ้นเยอะแยะ เออ อันนี้ก็เป็น เอ่อ บาร์บีคิวของฝรั่งเขานะ น่ากินอยู่นะ <laughs> ปิ้นหรือยัง ปิ้นหน่อยเนี่ย เดี๋ยวก็ stick อีกอ่ะ ไหม้แล้ว ว้าว น่ากินอยู่นะไม่ไหม้นะ อืม ฝรั่งทำน่ากินเว้ย โอ้โห ปิ้งย่างในป่า ฝรั่งเขาเลิกงานมาก็ ชวนเมียมาทำอาหารกินในป่า ตอนนี้ก็
Ah.
<laughs> Vacation time finish แล้ว
Vacation time finished.
<laughs> วันหยุด เอ่อ วันหยุดของปีเสร็จเสร็จแล้วก็นะ ก็เลิกงานมายังพาเมียมานั่งทำเอ่อคลิปในป่าอีกนะเนี่ยนะ อืม ทำอาหารกินในป่า ประมาณนี้แหละ ชีวิตครอบครัวเราแบบธรรมดานะ เรียบง่ายเรียบง่าย ผัวเมียก็ชอบคุยกันหยอกล้อกันไปประมาณนี้ เราก็ทำชีวิตจริงของเราอะเนาะ มันก็ไม่ใช่คอนเทนต์อะไรอะนะ ทำวิดีโอแบบ อาจจะดู เอ่อยืดเยื้อ น่ารำคาญหน่อย แต่ว่าเราก็ทำจากชีวิตจริงของเราอะนะ แล้วก็ตั้งใจทำวิดีโอของเรามาก นะ ขนาดสามีเลิกงานมายังพาเรามาทำวิดีโอเลยเห็นไหม
รำคาญ
อะ
อะไรรำคาญ
ไม่ไม่รำคาญนะ พวกเราไม่รำคาญนะ พวกเราชิวๆนะ ใช้ชีวิตแบบสบายๆ ราก้อมราก้อมชิวๆ เนี่ยก็ ว่างก็เข้าป่ามานั่งทำอาหารกิน มีเห็ดก็ไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดมากินก็จะทำวิดีโออะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ ก็ทำพอประมาณ จะเน้นแบบ เอ่อ จะเน้น เอ่อ กระท่อมมากกว่านะ เพราะว่าเรา ยังทำไม่เสร็จเลยนะ กระท่อมเนาะ เออ รอบๆกระท่อมแล้วก็ ฮะ ผักที่เราปลูกอะไรประมาณเนี้ย อืม การใช้ชีวิตที่บ้านนอกของสวีเดนอะไรประมาณนี้นะ อืม
Mm.
อืม
Mm. Mm.
ไฟแรงมากเลย เอ๊ะ แบบนี้เลยเหรอ roasting อย่างเงี้ย
That's that's barbecue, yeah.
โอ้โห บาร์บีคิว
Huh? Mm.
อร่อยแน่นอนเลยเนี่ยเนี่ยนะ อือหือ ไฟลุก
Look, look at this one.
ไฟลุกท่วมเลย
Oh, a little bit dumb, but up to it.
อร่อยใช่ไหม
Mm.
โอ้โห พักซูมิเก ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เอ้ย มันไม่ไหม้ว่ะ มันก็ดู look good เนี่ย อ่ะ มาชกุด look good อยู่ เดี๋ยวเราแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทางหน่อยนะ ทำไมต้องแบ่งให้เจ้าที่เจ้าทาง ก็มากินข้าวในป่าก็ทำแบบนี้ประจำเนาะ เออ ทำตาม คนเฒ่าคนแก่ตายาย พ่อแม่พาทำอ่ะนะ ก็เลยทำตาม โอ้ย ไม่มีอะไรวางเลยอะ ทำไงดี มีใบไม้อะไรไหมตรงนี้
Maybe piece of moss. No?
ไม่มี งั้นก็วางตรงนี้อะไรก็แล้วกัน
A piece of wood. Yeah, take a stone. Yeah.
จืดๆเราจะหาน้ำจิ้ม เรามีน้ำจิ้มด้วยนะ นี่น้ำจิ้ม ใส่น้ำจิ้มให้ด้วย น้ำจิ้ม อ่ะ มิสเตอร์ แล้วก็มี senap ด้วย senap กินกับเนื้อคืออร่อยมาก สนับ เซนับ อ่านี่ เราก็ชอบกินนะกับเนื้อ มันคล้ายๆวาซาบิ มีรสเปรี้ยวๆ รสชาติเปรี้ยวๆ เหมือนวาซาบิ แล้วก็ยังไงอะเปรี้ยวๆแหละ ชิมดีกว่า เฮ้ย ฝนตก
Hmm?
ฝนตกหน่อยนึง นี่ อ่ำว่าอร่อยมาก อืมเนื้ออร่อย
Oh,
ว้าว อืม มาทีไรฝนตกดีเลย โอ้โห บาร์บีคิวเขา ไฟลุกท่วมเลย <laughs> เฮ้ย ฝนจะตกหรือเปล่าวะ
It looks like it.
แล้วไม่ได้เอาอะไรมาด้วย <laughs> ไม่ได้เอาเอ่อพลาสตรงพลาสติกทับเทิร์ฟอะไรมาด้วยโว้ไงมั่งมิสเตอร์แซบบอ
So,
จริงอ่ะ
sunny weather, warm,
อือฮะ ใช่เหรอ I wait before
a little bit sun. Look, look, sun, sun there.
อือฮึ
Show sun, huh? Blue sky,
อืม อืม
where rain? You talk Bala. I don't know about what you talk.
<laughs> โอ้ยรันเหมือน chicken ตะกี้เนี่ยอะไร <laughs> อื ม
No, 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 no.
มาชวนกินอาหารต่อหลังจากฝนหยุดตกไปแล้วนะ ตอนนี้มีแดดออก แน่มันฝรั่ง โมม อืม ไม่มีอะไรแล้วนะ You collect finish น้ำโค้กนี่
Pillow.
อือหือ Can walk and drink ไปเรื่อยๆอ่ะอืม พลาสติก you take แล้วใช่ไหม
That's it all.
Plastic before I say something here.
Oh, I think I have some.
I your part อะไรนะ
Yeah, yeah. I think I have.
ว่าไปกันเถอะงั้นแหละ
I don't know.
ไปละ
Yeah. Ah, in. Hello.
ไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ กลับบ้านละ